สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ
Hello, I'm Lucas.
เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีสำนวนสำนวนหนึ่งที่แปลว่า ฉันได้ตัดสินใจแล้วนะ มีใครตอบได้ไหมคะว่าสำนวนที่พี่ส้มพูดถึงเนี่ยคือสำนวนอะไร ใบ้ให้นิดนึงนะคะว่ามีคำว่า mind อยู่ในสำนวนนี้ด้วย ว่าแล้วนะคะเราไปรับชมบทสนทนานี้กันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วก็เพื่อนๆลองหาสำนวนที่หมายถึง ฉันได้ตัดสินใจแล้วนะ กันดูนะคะ Hey Lucas, I'm ordering food online. Do you want something for lunch?
I want something spicy. Let me think and I will let you know.
Okay.
5 minutes later.
Lucas, have you made up your mind about the food?
Oh yes, I made up my mind. I want som tam Thai with sticky rice.
Oh, I don't think this restaurant has som tam.
Do they have Thai Penang chicken curry?
Ah, yes, they have.
Good. Order one for me with rice.
Okay, sure.
Thanks.
สำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้ประโยคง่ายๆหนึ่งประโยคนะคะ นั่นก็คือ
I've made up my mind. The sentence "I made up my mind" has two main meanings. Firstly, it means I made a final decision after a period of consideration. Secondly, it means I become convinced of a particular course of action.
เดี๋ยวเราลองพูดประโยคนี้กันอีกครั้งนะคะ
I've made up my mind. I've made up my mind.
ค่ะ อย่างที่มิสเตอร์ลูคัสอธิบายไปเลยนะคะว่า ประโยค I've made up my mind มี 2 ความหมายหลักๆ ด้วยกันนะคะ ความหมายแรกเนี่ยหมายถึง ฉันได้ทำการตัดสินใจครั้งสุดท้ายแล้ว หลังจากผ่านช่วงระยะเวลาการพิจารณามาแล้วช่วงหนึ่งนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น
I've made up my mind what flavor of ice cream I want.
ความหมายที่2นะคะ หมายถึงว่าฉันได้ถูกโน้มน้าวในการกระทำบางอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยค เช่น
As suggested by my mother, I've made up my mind that I will study business.
เพื่อนๆสามารถนำประโยคที่ได้เรียนในวันนี้นะคะ ไปฝึกพูดเพื่อบอกให้อีกฝ่ายเนี่ยทราบว่าเราได้ตัดสินใจแล้วนะได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนำไปฝึกพูดกันดูนะคะ
If you want to improve your English, you should try our EOL system. Join us now at engtest.net.
เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ See you next time.
See you next time.